เอาแล้วถ้าสมมุติว่า
ล้างก็คือเอาไปพรมที่เสาผีครับแล้วก็
อ่า
พรมออกมาลงมาให้พ้นบันไดแล้วจะมีคนกวาดตามครับคือคนในบ้านเดียวเป็นพี่ชายน้องชายอะไรผมหรือว่าเป็นผู้หญิงก็ได้
อ่า แล้วบ้านนี้อยู่ได้ไหมคนอยู่ได้ไหมฮะ
ได้ครับก็ใครๆก็อยู่ได้แต่ว่าก็มีข้อห้ามเนี่ยสมมติถ้าไม่ใช่ผีงู
อืม
ครับ
จะไปมีเรื่องชู้สาวเรื่องอะไรผม แบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนะแล้วถ้าพี่โรจน์มีแฟนสมมุติมีแฟน
เออ
อ๋ออย่างผม
แล้วไปแตะตัวกันบนเรือนนั้นได้ไหม
อย่างผมนี่ฟรีสไตล์ครับ
ทำได้
ได้ทุกอย่าง
น้องพี่โรจน์พี่ชายพี่โรจน์ทำได้ไหม
ได้หมดครับผู้ชาย
ลูกสะใภ้ลูกเขย
ลูกสะใภ้ผมอะนะ ถ้าเป็นลูกสะใภ้ผมก็แสดงว่าได้ก็ลูกชายผมดิ
ใช่ถูกต้อง
เออ
ใช่ไหมก็ได้ครับ
ได้ไหม ได้
<laughs> ไม่มีปัญหา
อ๋อ
ยกเว้นคนอื่นเท่านั้น
แต่ถ้า สมมุติเป็นพี่สาวผม มีลูกสาวหรือลูกชายก็แล้วแต่
อืม
ลูกสาวลูกชายจะพาแฟนมาที่บ้านหลังนี้ทำอะไรหรือว่ายังไง
ไม่ได้
หยอกล้อกันไม่ได้ครับ
อืม
แล้วมันจะมีผลยังไงถ้าเขาทำถ้าไม่แก้
อันเนี้ยก็จะมีการลงโทษจากพี่ครับใครดวงตกคนนั้นก็จะโดนต้องมีเหตุต้องเจ็บไข้ได้ป่วยเลือดตกยางออกอะครับ
อืม
อ่าฮะ
ถ้าเล่าไอ้เรื่องว่าพี่ทำก็คือ พี่ชายผม ขอ พูดถึงพี่ชายครับพี่ชายจะประมาณว่าขี้เมาหน่อยหนึ่ง
อืม
คือซื้อเหล้ามาแล้ว พอเข้ามาในบ้านในชายคาแล้วปกติ ต้องเอาไปรินที่เสาผีนี่แหละครับ
อืมเลี้ยงสาวพีก่อนนิดนึง
ต้องไป เลี้ยงต้องไปรินก่อนคือเข้ามาจะเหล้าจะกินมาจากข้างนอกเหลือเท่าไหร่ก็แล้วแต่ต้องมารินที่เสาผีครับ
นิดนึง
ต้องเลี้ยงเสาผีด้วย
ใช่ต้องรินก่อนเลยก่อนพอเข้ามาชายคาปุ๊บต้องเอาไปรินก่อนเลย
ครับ
สิ่งแรกเลย
ก่อนที่เราจะกิน
ก่อนที่จะกินใช่
กินแล้วอะไรก็ได้แต่เข้ามาในเขตบ้านเนี่ยต้องลิน
อ่าฮะ
ใช่ต้องไปรินที่เสาผีก่อนพอรินปุ๊บก็กินได้ปกติ
อืม
แล้วถ้าไม่ลินหลัก
ถ้าไม่รินก็มีเหตุนะครับเพราะว่าพี่ชายผมเนี่ยมีอยู่ครั้งหนึ่งเอามาแล้วก็เมามาแล้วอย่างว่านะก็ลืม
ลืม
ลืม
ไม่ได้รินครับกินเข้าไปประมาณสัก10 นาทีได้วิ่งจากบ้านผมยันวัดประมาณกิโลนึงครับ
วิ่งไปทำอะไร
วิ่งไปเฉยๆอย่างนั้นครับวิ่งไปเรื่อยเลยครับ
อยู่ๆก็วิ่งเอง
วิ่งไปเลยทั้งๆที่เป็นคนไม่ใช่ว่าอะไรพูดคุยรู้เรื่องอะไรทุกอย่างนะ
ครับครับ
แต่พอกินเหล้านะพอลืมรินนี่แหละไอ้เหล้าที่ไม่ได้รินเนี่ยพอกินเข้าไปแป๊บเดียวก็ได้เรื่องเลยครับ
อืมฮึ
แล้ว
วิ่งไป
ผลมาจากอะไรถามพี่ชายไหมพอเขาสั่งมา
โอ้ เขาก็บอกว่ามันอะไรมีคนเหมือนมีคนต้องให้วิ่งไปอ่ะ
อ่า
ผีเหรอ
มีคนสั่งให้เขาต้องวิ่งไปอ่ะ
ผีสั่ง
เขาต้องไปอ่ะ
ผีเข้า
ก็ไม่มันคล้ายๆกึ่งๆเขาบอกมันกึ่งๆเหมือนคุมตัวเองไม่ค่อยได้
อ่าฮะ
เหมือนผีสั่งเลยไป
ครับ
แต่ถามว่าถ้าไปโดนหกล้มหรืออะไรมันเจ็บ
เลย
ครับ
แต่ว่าไอ้ที่วิ่งไปน่ะเหมือนครึ่งหนึ่ง
อืมฮึ
อ่า
กึ่งๆว่ามีคนบังคับ ให้วิ่งไปอย่างนั้นน่ะ
ครับ
อืม
พี่ชายเนี่ยพี่ชายเขาเล่าเองนะ
อ่า
อ๋อ
ความรู้สึก ที่ผมประสบการณ์ได้เห็นเพราะผมจะเป็นคนขับรถกวดตามไปรับพี่ชายกลับบ้าน
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
วิ่งไปถึงวัดเลยอะ
ครับ
ประมาณครึ่งกิโลป่ะ
ก็วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับ
แล้วก็คนอื่นๆก็ที่รุ่นก่อนๆเนี่ย จะปวดท้องจะอะไรประมาณเนี้ย
อาจจะมีเหตุ
จะโดนทำแบบนั้น
ครับ
ถ้าว่ากินเหล้า ไม่ได้ลิ้นนะ
ไม่ได้เลี้ยงผี
ไม่ได้ลิ้นที่เสาก่อน
อ๋อ
เอาแล้วทีนี้เดี๋ยวเรากลับมาในเรื่องของการรักษา เคยรักษาเนี่ยโดยเฉพาะของพี่โรจน์เนี่ยรักษาคนที่โดนงูกัดมาแล้วกี่คนจนถึงปัจจุบัน
ตัวผมเองอะครับน่าจะประมาณสัก300ขึ้น
หายทุกคนไหม
ทุกคนครับ
วิธีการเดียวกันไหม
วิธีเดียวครับก็คือ
ไม่ต้องถามด้วยว่างูอะไร
ไม่ต้องถามครับ
เห็น
สมมุติ ผมโดนกัดมา ชึกพี่ใหญ่โดนกัดมาดีกว่าพี่ใหญ่เป็นนักแสดง
จึ๊กอ้าวโอ้โหโอ้ย
แล้วทำไงฮะสมมุติโดนกัดที่ตรงนี้
อีกแล้ว น่
น่อง
อ่าฮะ
องบน
เอาบนๆก็ได้ครับอย่าใช้ก้มเลย <laughs> ก็
ครับครับ
น่องบน
เอามาก็จะดูว่าแผลดูแผลครับว่า
สองเขี้ยว
ถ้าเป็นพ่อผม
มาเลยครับนั่งเลยครับนั่งเลย
โอ้ยโอ้ยเบาๆเบาๆ
โอ้
ขอเอ่ยนะครับว่า
พี่โรจน์ช่วยหน่อยครับ
ถ้าเป็นพ่อผมนะดูปากแผลปุ๊บพ่อจะบอกเลยว่าเป็นงูอะไร ถ้าเป็นดอกจันเขาบอกว่ามันจะขึ้นลางๆเป็นดอกจันเลย
ดอกจันคืองูเห่า
อันนี้เพราะ จากการสังเกตของพ่อผมนะแต่ตัวผมไม่รู้ว่าคือบอกว่าถูกงูกัดมาผมก็เป่าเลยครับผมไม่สังเกตอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าหลังการรักษาของสมมติ
ครับ ครับ
ต้องให้เป่าดูไหมครับเนี่ย
เราไม่มีโดนงูกัดเดี๋ยวเอางูมา
อ๋อ
สมมติเนี่ยตัวนี้โดนงูกัดเป็นงูที่มาจากตัวเอง
คือ ลักษณะ ถ้าพ่อถ้ารักษาคือจะเอานิ้วแปะใกล้ๆแผลสมมติว่ามีเขี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ ไม่ช่วยผมเลย
ก็เป่าครับ
อ่าฮะ
พ่วงไปแล้วก็หยิบออกหนึ่งครั้งแล้วก็เป่า3 ครั้งทำเงี้ย
แค่นี้
แค่นี้ จบ
ทำยังไงนะพี่ใหญ่ทำยังไงนะ
ไม่มีอะไร
ก็เป่าไงเขาบอกเอามือใกล้ตรงปากแผลแล้วก็เป่าปุ๊บแล้วก็หยิบหนึ่งครั้ง
แล้วก็ทำมือหยิบออกไป
แล้วก็ปุ๊บเป่าอีกหนึ่งครั้งหยิบแล้วก็ปุ๊บเป่าอีกครั้งเอาสามครั้ง
สาม
ใช่
หายเลยเหรอจากแบบโอ้เฮ้ย
ฮะ
อะไรเงี้ย
ไม่อาการปวดก็ยังปวดอยู่แต่ว่ามันก็จะค่อยๆจางไปจางไปจางไปหายไป
เขามั่นใจขนาดนั้นเลยว่าพิษจะไม่เข้าสู่หัวใจ
ไม่เข้าแน่นอนครับรับประกัน
พิษมันไปออกตรงไหน
เพราะว่าสิ่ง <laughs> ผมทำมาแล้ว
เรารัดหรือเปล่า
ก็ให้ ไม่มีฮะไม่มีการรัดนะครับ คนที่บางคนที่ก็โดนกัดมาก็รัดขาเขาจะต้องตัดขาทิ้ง
และ
อืม
รัดมาเขี้ยวหมดทั้งขาเลยครับแล้วบวมปึงเลย
เพราะไปรัดเนี่ยแหละ
เพราะเลือดลมมันไม่เดินไง
แล้วเรารักษาครั้งแรกเลยตอนอายุเท่าไหร่ครับที่เจองู
ผมเองว่าน่าจะ13 14นี่แหละ
อายุ 14เนี่ยนะ
ครับ
ฮะ
13 14และครั้งสุดท้ายที่รักษา
ไม่ ก็ตอนนั้นก็อยู่กับพ่อพ่อก็อยู่เพชรบุรีเนี่ย
ครับ
ก็ทำไร่เป็นชาวไร่ครับเราปลูกข้าวโพดปลูกฝ้ายอะไรก็ ทีนี้คนโดนโอกาสมาก็พ่อไม่อยู่ถ้าพ่อไม่อยู่เนี่ยพ่อไปออกไปตลาดหรือไปไหนที่โดยที่ตามกลับมาไม่ได้ผมก็จะรักษา
อืม
แต่ถ้าพ่ออยู่บริเวณนั้นผมจะวิ่งตามพ่อมารักษา
ครับ
ทำไมคนโดนงูกัดบ่อยเหรอฮะแถวนู้น
บ่อยครับก็เป็นป่าครับเป็นดงแล้วทำไร่ทำกง พ่อผมเนี่ยหักข้าวโพดจับหักข้าวโพดเนี่ยโดนงูกัดพ่อก็โดนงูกัดอ่ะ โดนกัดพ่อตบเลยปังเลยตบกระเด็นเลยครับ
ตบงู
อ่าฮะ
ตบงูกระเด็นเลย
อืม
มากัดทำไมเนี่ยเขากัน
ครับ
แล้วพ่อกัดแล้วพ่อต้องทำพิธีตัวเองไหมเป่าไหมหรือไม่ต้องเลย
ก็
เฉย
ไม่ต้องครับ เฉยๆไม่เข้าครับแต่พ่อบอกว่าเคยโดนงูเห่าบอนกัด
พิษไม่เข้าอะไรเลย
ครับ
บวมไปซีกหนึ่งบวมประมาณเขาเรียกชนควบคือ 24 ชั่วโมง
ครับ
อืม
อืม
แล้วก็จะเริ่มยุบ
อืม
แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะ
คนทั่วไปก็ตายสิครับ
เหรอ
ถ้าไม่รักษาถ้าไม่ไปหาหมอนะถ้าไม่ไปฉีดเซรุ่มอะไรประมาณนั้น
อืม แล้วคุณพ่อเคยไปตรวจเลือดไหมว่าเอ้ยทำไมเขามี ตัวแบบมีเซลล์สารป้องกันในตัวเอง
มีสารป้องกันอะไรเหรอ
ไม่มีครับผมก็ให้เลือดอยู่ประจำครับ
หรือเปล่า
ครับ
ไม่มีความพิเศษเลยเหมือนปกติเลย
<laughs> ครับ
A B C O อะไรเงี้ย
ผมจะน้ำลายวิเศษครับเขาว่าผมน้ำลายวิเศษคนทางโน้นเขาเรียก
อืม
หมายถึงว่าการ
ก็
เป่าเนี่ยต้องมีน้ำลายเราลงไปด้วย
เปล่าเนาะก็เป็นละอองหน่อยๆครับ
อ่า
ถ้าไม่มีน้ำลายไม่ได้
พูดเหมือนพ่นอ่ะ
อ่า
ก็พ่นนะมันเป็นฝอยๆไปหน่อย
อ่ะมีคนเหมือนบอกว่าน้ำลายเนี่ยคือยาพิเศษนะเหมือนแมวเห็นป่ะ
ไม่รู้ครับ
แมวหมาป่ะที่มีแผลแล้วเขาแบบเลียเหมือนเวลาเราสมัยเด็กๆแล้วล้มแล้วเอา
ใช้น้ำลายเลีย
พูดคำๆนี้ผมเคยแล้วฟัง
น้ำลายอ่ะ
มีคนทางเนาะที่อยู่เพชรบุรีนะ
ครับ
คนเจ็บเนี่ยเอามาลำบากอย่างที่ว่าทางมันกันดาร คนญาติคนป่วยเขาขี่มอไซค์เข้ามาก่อนเลยเขาบอกว่าจะมาขอยาไปให้กินก่อน
อืม
อืม
แม่ผมก็พูดคำๆบอกว่าบอกพี่ชายบอกพี่
ครับ
มึงก็ถมน้ำลายใส่ถุงแล้วเอาให้เขาไป <laughs> เอาให้เขาไปทา
อ๋อ แต่ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมพี่โรจน์
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
<laughs> แม่ก็พูดเล่น
มันต้องถูกเป่าออกมา
ใช่
ต้องถูกเป่าออกมา
ครับ
พี่โรจน์รักษาครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่
ตัวผมเองรักษาครั้งสุดท้ายโอ้โหหลายปีแล้วครับที่ไม่ได้รักษาเพราะว่ากลับมาอยู่บ้านเนี่ย ผมรักษาไป ตอน รู้สึกว่าตอนสึกจากพระผมอายุ27อ่ะ
อืม
รักษารายเดียวมั้งครับ
อืมที่เจอ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคือมีพี่ชายแล้วก็มีบ้านญาติอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ครับ
ก็จะบอกให้เขาไปหาบ้านญาติบอกถ้าลุงตอนนั้นลุงยังไม่เสียก็ผมก็นู่นไปบ้านลุงเลยไปให้ลุง
ครับ
อืม
รักษาผมก็จะไล่ไปหาคนที่อาวุโสโตกว่า
อ่า
แล้วถ้าคนรักษาแล้วเนี่ยเขาหายเนี่ยเขาต้องมา
ทำอะไรหรือเปล่า
เขาเรียกว่า ถวายพานครูอะไรอย่างงี้ไหม
อืม
หรือว่าเงียบเงียบกันไป
ส่งครับ
จบกัน
เขาเรียกมาต้องมีการมาส่งขวัญข้าว เรียกขวัญข้าวครับคือพ่อแม่บอกไว้ว่าต้องให้มาส่งขวัญข้าว
อืม อืม
อืม
ส่งขวัญข้าวก็คือเหล้า2 ขวด
อืม
ไก่2 ตัว
อืม
ขันลังไอ้ขันปีนี้ไหมครับขัน1 ใบ
อืมอืม
แล้วก็ขนมต้มแดงต้มขาว
อืม
ผ้าขาวกว้าง5 คืบยาว5 ศอก
อืม
แล้วก็อันนี้ฮะหมาก7 ซี่ครู7 ใบอย่างที่ตอนที่ตั้งพานครูต้องเตรียมมาเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยครับ
อืมอืม อ่า
ก็เท่านั้นนะครับ
แล้วถ้าเขาไม่ทำล่ะ
ถ้าไม่ทำก็เหรอไม่ทำผม
พิษจะขึ้นมาอีกทันที
ปื๊ด
อัน เนี้ยก็คือคงไม่ขึ้นนะฮะ เพราะว่ามีคนที่เคยไม่มาส่ง
อืม
อ๋อ
แต่ว่า เราก็บอกได้แค่ว่าถ้าไม่มาส่งเนี่ยนะ เรามาสมมติไปโดนกัดซ้ำเนี่ยเราก็ไม่รักษาให้แล้วแหละ
อืม
ไม่รักษาแล้ว
ไปหาที่อื่นเถอะ
อืม
ถ้าไม่มาส่งแล้วผมส่งกันเองทำกันเองใช่ไหม เขาเรียกว่ามีวิธีการที่ว่า ทำกลับไปให้ไปหาคนหน้า พ่อก็บอกว่าให้บิด วิธีการไม่น่าบิดถาดเขาเรียกบิดถาดบิดกลับทวนกลับทวนเข็มนาฬิกาเนี่ย
อืม
งูเดี๋ยวงูจะกลับไปกัดไอ้คนหน้าใหม่
เคยบิดไหม
ผมไม่เคยครับ
<laughs> บาป ใช่ไหมฮะ
ผมก็คิดอย่างนั้นน่ะ
ครับ
กลัวเวรช่างเขาไม่มาส่งก็เป็นเรื่องเวรกรรมของเขา
เออเออ
เอ่อ
เราก็ทำไปให้ปู่ย่าตายายแล้วเราก็เดี๋ยวปู่ย่าตายายก็สรรเสริญดีกับเราเองแหละ
อืม
ครับ
ก็ผมก็คิดอย่างเงี้ยครับ
และ และการมีเคยช่วยแบบลักษณะแบบงูกัดจนโจรเจียนแบบจะตายหน้าเขียวเล็บม่วงไม่ไหวแล้วแล้วแบบสุดๆแล้วอ่ะแบบ
โอ้ อั
ขั้นสุดท้ายแล้วแล้วเป่าปุ๊บแล้วแบบเห็นเลยแบบค่อยๆแบบมือกลับมา
นนั้นประสบการณ์นะก็คือเป็นพ่อผมอะครับ แต่ที่ว่าไอ้หน้าเขียวนั้นไม่ถึงคงไม่ถึงหน้าเขียวแต่แค่หน้าซีดเงียบไปแล้วอะ
ไม่เคยขนาดนั้น ครับ
เหมือนคนตายไปแล้วครับ ประมาณ ผมน่าจะอายุประมาณ15-16มั้งช่วงนั้นอะ
อืม
แล้วพ่อเองอะพ่อผมนะโดนตะขาบกัด
ครับ ครับ
พ่อแพ้ตะขาบมากเลยครับ นอนเอาผ้าขาวม้าผูกแขวนทั้งคืน
อืม
ทั้งอาเจียนทั้งถ่าย
ครับ
พอรุ่งขึ้นก็มีคนถูกงูกัดแล้วมาตามพ่อผมพ่อผมใช้ไม้เท้าเดินค้ำยันออกไปเดินเป็นกิโลครับเดินไปรักษาเดินไปช่วยเขา
ไปช่วยเขา
อืม
แล้วคนคนนั้นน่ะ ญาติเขาจับหันหัวไปทิศตะวันตกแล้วครับเอาผ้าห่มคลุมมิดไปแล้วว่าเป็นศพแล้วอะ
อ่าอ่าอ่า
ตายประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะ
เออ
ที่ญาติเขาบอกนะคือ
ตายไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
หัวใจหยุดเต้นประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อืมสมองก็ตายหมดแล้วนะ4 นาทีเนี่ยก็แบบ
ครับ
error แล้วนะ
แต่ พ่อผมไปถึงก็บอกให้ญาติเขาว่าถอนผมมาครับแล้วก็มาติดเล็บ เอาติดเล็บแล้วแกว่งๆอย่างเงี้ย นะผมเขายังไม่หลุดเซลล์รากผมก็ยังเกาะเล็บอยู่
อ๋อที่เราเหมือนดึงมาแล้วมันจะมีขาว
อ่ายังมีเซลล์ขาวๆอ่าฮะ
นั่นแหละครับพ่อก็เลยเป่าไป ว่าประมาณครึ่งชั่วโมงกว่า ลุกขึ้นมาได้ครับ
อ๋อ
ๆโอ้
ลุกขึ้นมานั่ง แต่ว่าก่อนจะเป่าพ่อก็บอกว่าให้หันหัวกลับไปทิศตะวันออกก่อน
อ่าเหมือนคนปกติกัน
เอาเป็นเหมือนคนปกติก่อนแล้วก็ทำการรักษาแล้วก็ฟื้นขึ้นมาครับ
อืมฮึ
พ่อผมเลยได้ว่าไอ้ฉายาหมอเทวดา
อ๋อครับ
คนเพชรบุรีแก่งกระจานอ่ะเขาจะเรียกพ่อผมหมอเทวดาเลยครับ
อ่าฮะคนที่รักษาไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วไปรักษาที่อื่นได้ไหม
ได้ไหม
คนที่มารักษากับเราเราจะบอกเขาก่อนเลยว่า ต้อง เชื่อในศรัทธาในตัวเรานะเชื่อกับเรานะว่า เรารักษาเขาหายจริง
อืม
แล้วก็จะบอกเลยว่าห้ามพอรักษาไปแล้วนะ ห้ามกินยาห้ามทาทุกชนิด ห้ามทายาทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นยาหม่องหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
เกี่ยวกับแผลงูกัดถ้าคุณปวดหรือเป็นอะไรก็ทนเอาหน่อย
อืม
แต่ว่าห้ามเอายาไปทาหรือกินยาแก้ปวดห้ามเลยครับ
ถ้าเขาเป่ากับเราเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาแบบว่าเอาขับรถต่อไปส่งไปโรงพยาบาลอะไรเงี้ยอย่างนั้นยังไงต่อ
ไม่ได้ครับ ไปโรงพยาบาลไปหาหมอ
ต้องอยู่กับเราเลยเหรอ
ต้องคือ
ต้องหยุดที่ตรงนี้เลย
หายที่เรานี่นะครับอย่าไปไม่ใช่ไปหายของอย่างอื่นอีก
เพราะว่าอะไร
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ต้องเป็นอย่างนั้นครับ
เพราะว่าอะไรอยากจะพิสูจน์ว่าเนี่ยมันคือการรักษาจากเราเท่านั้น
ไม่ใช่ครับ
แค่นั้นหรือเปล่าฮะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ว่าก็ สืบทอดกันมาก็เขาสั่งไว้อย่างเงี้ยครับคุณพ่อก็สั่งไว้ว่า
เป็นกฎบัญญัติ
เขาว่ามาแบบนี้อือหือ
เป็นบัญญัติเลยว่าถ้ารักษากันแล้วห้ามกินยาห้ามทายาทุกชนิด
ครับ